ฮะ อ๋อเจ้าที่อ๋อเจ้าที่ โอ้ อยู่กี่คนเนี่ย เป็นใบ้ทั้งคู่ เป็นใบ้ เปิดประตูไงโอ้โหกรไม่ธรรมดาโอ้โหมี โอ้โห โอ้ อ๋อให้ดูรูปในหลวง โอ้ดูเห็นไหมโยมจิตใจคนเรา ดูภายนอกไม่ได้เลย เนี่ยพาไม่ดูรูปในหลวง ร9ร10เห็นไหม นี่สองพระองค์ <laughs> มีทั้งร9ร10ไป โอ้โห อ้าว เลยหลวงตะบะ เอาเก้าอี้มานั่ง คุยกับ ดูคุยกันรู้เรื่องไหม
เดี๋ยวให้ข้างบ้านมา
เอานั่งนั่ง พวกหนูแปลเป็นไหมเหรอภาษามือ เออ รู้แล้วรู้แล้ว พระกับในหลวงรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว เฮ้ พูดไม่ได้ เฮ้ มาแล้วพูดคนเดียวแล้ว ไม่ต้อง เอาพูดเก่งจัง เอาโยมอยู่ทางบ้านก็ดูเองแล้วกันนะวันนี้วันที่21 มิถุนา66โยมเขาเป็น คุณไม่เป็นไร โยมเขาเป็นคน ใบ้ วันนี้ โอ้โหดู นี่คือสภาพชีวิตที่เขาอยู่กันโดยภพของตัวเองว่ามีของเก่ามีขวดอ๋อเขียนหนังสือได้เหรอ
บ่ได้ เขียนได้ไหมนี่เขาเขียน
อะไรฉีกอะไรฉีกอะไรอะไรครับ มันเครื่องปรุงไม่ใช่เหรอ โอ้โห มีเครื่องปรุง เอาเขียนดิอ๋อมีหนังสือเขียนเอา มา เขียนว่าไง ลองดูลองดูลองดูเขาเขียนว่าไง เขียนว่ายังไงเดี๋ยวดู ภาษาจีนเหรอเนี่ย ให้หวยเหรอ มีแต่เบอร์โทรเหรอ ใครจะรู้ไหม อย่างก็
เขียนอะไรนะ เจ้าเขียนอะไรนะ
ภาษาอะไรเนี่ย รหัสต่างดาวหรือเปล่าเนี่ย จะแปลไงดีนะโยมเอ้ย ถ้ามาจะแปลไงโยมดูให้ เนี่ยเกิดมาชาตินี้ก็เพิ่งเจออีกแบบนี้ ภาษาต่างดาวเลย เอาเขียนอีกไม่แล้วเลยนี่ แปลไงเนี่ย
เขาให้
เอาดูเขา เอา เอา แล้วเขาจะให้เราคุยอะไรกันเนี่ยถามจริง
ทำงานวันก็ ไป 11 โมงก็เขา
เอาแล้วแต่กรรมแต่เวรเอาอ๋อ ให้หวยเหรอ โอ้โหจะเป็นอาจารย์ใหญ่แล้วเนี่ย เอาสิ มาก็ให้หวยเลยมั้งเนี่ย มันกี่เบอร์เนี่ย2 4 5มันก็ไม่เหมือนเบอร์สิให้อะไรก็ไม่รู้ โค้ดรหัสต่างดาวเหรอ ภา
บ่พอ
ษาขอมเหรอ ทำไงดีจะคุยกันรู้เรื่องเนี่ย What is your name? <laughs>
อู้
แต่ยังไม่รู้ภาษาใบ้เลย
ภาษาเขาเองเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าภาษาใบ้ไง อ้าว นี่ง่ายๆ เฮ้ มีไหม มีไหมไม่มีจบ <laughs> เอาให้ไปสัก 5,000 ไป ให้เยอะเดี๋ยวกวนอันตรายไว้เก็บไว้ใช้ เอาข้าวสารมา6 ลูก ไง เอาไหม เอามานี่เอามานี่เอานี่
เนี่ยเอาไปเอาไป
มีใบย่อยไหม
เอาไปให้ตีนี่
ไม่มีเอา 5,000 รูปในหลวงนี่ อยู่ในใจเข้าใจแล้ว เอาแยกมาให้ดูดิ คุยเก่งนัก รู้ อ้าว เก็บ เก็บไว้ นี่รูปในหลวงเก็บไว้ โอ้ นี่ โอ้กระเป๋าก็ขาดแล้วนี่ อ๋อดูที่มีดูที่ เฮ้กวักมือด้วยมีไหม โอ้มีใบ500
โอ้
โอ้ มี อะไร เนาะเอาว่ากันไปขายของเขาเก็บขวดแล้วไปขายด้วย
พี่
ก็มีประมาณสัก1,000
ให้เขาพี่6,000เก๋เพราะว่าพี่มันไม่บอก พี่
ไม่เป็นไรพอแล้ว ก็ขนาดเขาดู ตลกที่เป็นใบ้ก็มี รุ่นไหนแล้วที่เขาเรียก ที่ตลกใบ้สมัยก่อน ตัวเล็กๆอ่ะที่ถือไม้เท้ามีหมวกอ่ะชาลี ชอปปิน
เอ๊ะ
เก็บ
ไม่ใช่ แปลงบ้านเป็น เนี่ยเอาปตอแปลงเลย
เอาไปละ ไป ครูเขาจะได้ยินไหม ไม่ได้ยินนะไป นี่ เฮ้ ไปแล้ว เปลี่ยนไปตามกรรมนะ นี่ขนาดท่อน้ำเขายังเอาไม้ไผ่มาเสียบมันนะ ไปทำไมมาสองอันนะ
เห็นพี่พงษ์ว่าอยู่สองคนครับ
ไป เนี่ยดูนี่ตีมาดูนี่ รหัสใหญ่เลยนี่เอา แปลงไงดีนี่
เขาอยู่กี่คน
นี่ก็เป็นผู้หญิง แต่อายุประมาณ50 ปีอยู่คนเดียว
เอานี่เขาเก็บของเก่ามาขายนี่
ไม่ น้องไปทำ
เป็นไปตามเหตุนะไปละ
ไม่ได้ไปก็